ฟอนได้ไหมตึงตึงตึงเฮ้ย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  อุ้ยคักแรกทุกคนเลยดังเตอร์ฮอนดังตัวนั้น
โอ้เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้ เฮ้ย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 
เรียบร้อย
เห็นว่าละโอ้ฟอนตึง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  มาฮอดแล้วใส่เพื่อจะทอดอัน อันของแห้งเขาก่อนทุกคนเลย
วัตถุดิบจากป่า
วัตถุดิบ วัตถุดิบจากป่าป่าได้เหรอในป่าเฮ้ย กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่มาติดตามและก็เข้ามารับชม สบายดีตอน เที่ยงๆทุกคนเลย วันนี้เข้ากับสิพาอัน สาวแอร์ไปหายามกลับนะ กลับมันเซอร์ไว้มือมือตะมาทอิดพูดแหละเลย ไปยามแล้ววานนี้นะ วานนี้ก็มานอยู่เลยเนาะ อะไรประมาณมาเม่นแล้วบ่นี้นะ
สบายดีทุกคน
มาเม่นแล้วปะจัก
เมาเม่นเลยทุกคนเลยสีเจเจโหอย่าเมาดูต่อเมาเม่นเฉยนี่
เฮ้ยมีผมมาด้วยมีผมมาดูมาทอดคือเดียวแล้วทุกคนเลย ทอดคือเดียวทุกคนเลยอย่าห้าอ้อ นะเมื่อคืนเดี๋ยวนี้ได้เห็นงูนะ นะนี่บ่เฮ้ยแม่บ่เฮ้ย เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ งูเต้นจะสาดออกมานี่นะล่างออกมานี่งูอยู่นี่ งูงูอีล่าข้างเริงทุกคนหรือว่างูจงอางนะเต้นไปนี่ ไปไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลย ว่าสิมานหรือบ่ละไปแล้วก็ได้ฮื้อพร้อม มาสิพอได้หรือบ่แล้วเดี๋ยวจะพอได้ตื้มบ่แล้ว เฮ้ย มาแล้วก็สิเก็บเคยเก็บของเมื่อแล้ว บ่ฮูแดงเป้งแล้ว <laughs> เมาดีเลยเมาดีเลยเมาเมาหอนเมาเมาเมาเม่นบ่ม่อน ม่อนเพิ่นเมื่อแล้วบ่ม่อนนะ เฮาเลยสิพาอันสะแอไปหาฮือกลับก่อนนะ เดี๋ยวอัน โลกไปนี่นี่สิยามด่างอยู่เต้หอนไม้และก่อนทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเซอร์อยู่นี่นะด่างหนึ่งนะ ด่างแรกเมื่อวานนี้อยู่นี่แหละ ถือเฮ้ยจะเจอได้เฮาเซอร์อยู่นี่แป้นแป้น แล้วเราไปถืออันนั้นนะ ไปถือกระแตทุกคนเลยมื้อนี้นี่หักกระไปหักกระไปยามนะ เที่ยวห้าสองเธอเลย เมาเม่นทุกคนเลย สะแอได้เมาอยู่วันนี้นี่
สเอนะพ่อตะเจโหเขากินเวลาทุกคนเลย
สะแอกินบ่หลายเลยมาทอดกินเต็มมักเลย ป้ากินทอดฟองมันนะนะมึงนี่แปลนเถอะได้เฮาเซอร์เมื่อวานนี้ถือตัวหนึ่งเลยน่าน่าจะย่างอยู่คูมันนะแต่เดี๋ยวเธอน่าจะมาเซอร์ไหม เม่นนี่สำหรับไผ่ที่บอกเคยกินนี่กุยได้อะไรเมาทุกคนเลยเมาเกือบเกือบทุกคนเลยนะเม่นนี่ ผมหายาบกลับลุ้นกลับนั่นเดียวว่าสิได้ ของมือฟ้าทั้งบ้านบ่ <sighs> อะไรวะแส
ลุ้นลุ้น
บ่เห็นเฮ็ดบดทุกคนเลย เฮามาทางนี้บ่เห็นเฮ็ดบดอ้อ หน้าแดงเป้งที่พี่เขาเฮ้ย คือหอนหมูหมูเขาก็ เมื่อนี้ได้ได้อาบน้ำก็ พอขืนขับรถนะมันเมื่อนะ
โอ้ยขนาดนั้นน้องพัก
ไป เดี๋ยวลงไป อันนั้นก็ทุกคนได้ลงไปยามเบื้องด่างแรกเขานะ เซอร์ยูเตอร์ฮอนนี่นะ เมื่อวานนี้ถือได้วานนี่ได้ วันนี้ยังบ่ฮู้เลย ด่างแรกของเขา บอลข้อเยียบหนามวานเฮ้ยลองล้มเลย
เรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเด้
เร็วเร็ว
ฮะ
เร็วเร็ว
โอ้ตัวตัวใหญ่เดี๋ยวนี้เฮ้ยฮู้ฟอร์ดแสฟอร์ดดูเฮ้ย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 
เรียบร้อย
ฟอร์ด
โอ้มาดูดอกแล้วพี่
เมื่อวานนี่หนูหนูต้องข่าวทุกคนเลย วันนี้หนูวายแล้ววันนี้โว้ สเอ
ตัวใหญ่เลย
ฮู้
นี่ทุกคน
สุดยอดทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวสเอ
ได้ของฝากของตอนคนทางบ้านแล้ว
นี่ ฟอร์ดสเอตึงตึงตึงเฮ้ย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  ฮู้คักแรกทุกคนเลย ให้หนูวายแล้วบัดนี้ได้
แรก
ปอเธอสวยว่ากระแลบมาถือเลยเธอถือแลบมา
ดังแรกอะเอาเลย
ปอหนูวายตรงง่ายเลยทุกคนนะ โอ้ ไปโอเค โอ้
ตัวเมย์เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเมย์
ตัวแม่ปะ อ๋อหนูวายได้ทุกคนตัวนี้ได้เมื่อวานนี้ที่หนูต้องข่าวน้อยมันมากินก้อนวานนี้นะ
ไป
มัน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 
อย่าดังต้องไปไปดิ
เอาไปไป ฮู้เฮ้ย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 เอาเฮ้ยฟอนดิ <laughs> บอ ไปไปพยายามทำไมต่อ
เราต้องรุ่นดัง
เฮ้ยโซแอลุ้นนะเฮาอยู่ข้างหลังโซแอ เฮา พาโซแอมานะเฮ้ยโซแอเข้าไปยามเหรอ ไปไปลุ้นดังไม้ต่ออีกทุกคนเลยตัวหน้านี่นะ
ลุ้นลุ้น
อยู่อุ้มดังตัวหน้านี่ก็ดิ เมื่อวานนี้ถือหนูทุ่งขาววานนี่ดังตัวหน้านี่นะวันนี้มันสิมานไปเลยบ่ หนูหนูน้องขาวคนตื่นวานนี้นะ โอ้ เห็นเลยเห็นปะกลับ ฮะ มาถือซ้ำ เห็นปะกลับ
เห็นไหม
เห็นกลับปะ
ลัน
ฮะ
ลัน
ร้านปะ เสื้อหนูเลย
อุ้ย
แม่นหาคักดู เสื้อแกร็บนะ
เรียกแล้วกัน
เอ อ รูดแล้วทุกคนเลยเยี่ยมหาวเฮ้ยปามี่เฮ้ย
โอ้ค่ะไม่เข้า
เมื่อเอาก็ได้เขาได้ปะ หาวนะป้ามาเห็นเถอะนะนอนเถอะนะเฮ้ย อ๋อตัว มันลานพอดีปะเนาะ
อุ้ย
โอ้ รูดบ่เฮ้ยแม่บอกรูดเฮ้ย รูดปะ
วิ่งคนแบบ
เฮ้ย
น่ามากระดูกตรงนี้ มันลันหัว
อ๋อโหดกระปูดอยู่เฮ้ย โหดกระปูดอยู่ มากันแล้วพาไปซ่อนนี่เฮ้ย โอ้ทุกคนเอ้ยด่างนี้รูดเด้อด่างนี้เนี่ย
ขาดแล้วล้างไหม
ไป โดนทำไมต่อบัดนี้ ลูดด่างนี้นะ ลูดด่างตัวหน้านะทุกคนเลย มันเซอร์ที่ที่เลยอยู่นี่นะ ด่างที่สองที่ด่างนี้นะเนาะ เมื่อวานนี้ชื่อหนูวานนี้ มันนี้ลูด หัวนอกก็ได้อ๋อ ไก่ป้าเลยนะเฮ้ยโอ้ยถือแล้วเฮ้ย ถือแล้ว แม่นบ่เฮ้ย เฮ้ยขาวๆเฮ้ย ขาวๆพูดไปเลยซะ
เดี๋ยว
พูดพูด เลือกขาวเฮ้ย ไปเลยนะเฮ้ยถือแล้วได้
นก
ฮะ
นก
เอาเมาลีเนี่ย
นกคือนก
อ้าว
ห่างกันแล้วคือนก
ถือนกทุกคนเลยโอ้ไก่ป่าบินออกเมื่อกี้นี่มันจะมากินแลบนะบ่จ๊ะเฮ้ย
นกน้อย
นกไปเลย
นกน้อย
เชื่อบ้างเนี่ย นกอะไรบ่เฮ้ยแม่หนูบ่เฮ้ย
นก
เชื่อเฮ้ย
ฮะ
เออนกกระทือ เอามามาแล้วซะ
อันนั้นอ่ะ
โอ้ ได้บ่เฮ้ยแข็งติ้งซะ น่า นกน้อยทุกคนเลย แบบนี้ก็เป็นใช่
<laughs> คือนกกระทือ
ไป เธอเลยเธอเลย อยากทำไมต่อบ้านี่ มันเอาทำไมต่อ โอ้ ถือบ่ถือนกทุกคนบัดนี้เนี่ยเฮ้ ย่อถือ แต่ได้ ไก่บินตื่นเอาไปย่ามันจะมากินกระแลบเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย
ค่ะ
ฮะ ถืออะไรดังนี้ โอ้ด่างนี้บ่ถือทุกคนเลย พลาดเลย นะเอามาอีกต่อได้ไปใส่ พลาดแล้วด่างนี้เนี่ย กินลาวจ้ะเฮ้ย นะพลาดบ่เป็นยัง เรือกับมานอยู่ ไป พยายามน้อยต่อ ด่างเตอร์หอนด่างตอนนั้น
เออ โอ้เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้ เฮ้ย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 
ชื่อดูแดงปุ๊บ
ไป
ต้องอยากคนก็มั้ง
ฮะ
ต้องอยากคนก็มั้ง
เออหนูแดงปั้นแล้วจะมาเอาเดี๋ยวเบิ่งด่างเตอร์ก็ทุกคนเลย
ว่าว่าว่าในการดังนี้คือ
นี่แต่หนูแดงอย่างนี้เนาะเนาะ โอ้ดึงไปแล้วสวยเฮ็ดนะเฮ็ด ลึกแท้
หมูไปแล้ว
ว่าในด่างนี้บ่ถือด่างเตอร์นะเบิ่งบัดนี้ก่อน
ลุ้นมาลุ้นหนัง
ดุนดุนดุน อ๋อตัว ตัวแต่เต้นแค่นี้ใช่ เด็ด ฮะ ถึงแรบละ โอ้บ่ถือสักคนด่างนี้นะ เดี๋ยวเสียไปเอาก่อนนะนางไปดึงดึงดึงเด้อ
ไม่ได้
ง่ายบ่เฮ้ย อ้าโธ่ ตัวเยอะเด้อทุกคนบัดนี้ได้ ขอเปิ้นเวิร์นอยู่
หนูแดง
หนูแดงอีเนาะ
ไง
อืมโธ่ แก้วแก้วแก้วหมดตัวหมดก่อนแก้วก่อนตัวหมดเนาะ งาก่อน โอ้ภาษาแอมานี่มานเว้ย ได้สองแต้มสามแต้มเลย มาครับไปเลยฮะยาท่านี้ โอเค อืม มามาเซนี่ทุกคนนะ
มันมัน ไป ดักต่อไป
อ่ะยามคนละด่างก็เซ ถือปะ
คือซ้ำ
ถือซ้ำ โอ้
ขาดได้
ฮะ
ขาดอะไรดังแล้ว
ให้ด่างเลย หลายด่างแล้วทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ค่อยกระยามด่างหนึ่งก็ละด่างถือซ้ำไป คือพยายามด่างตัวไหน มือที่สองมานจะบ่กระแลบอะไรด่างบ่เห็นถือไว้
มาแล้วนะนี่จ้ะ
มาแล้วปะได้สองแต้มแล้วเนาะ โอ้สุดยอดเลยทุกคนในทางผจญภัยสุดยอดเลย อึ๊บ ฮ่าด่างนี้ถือบ่ค่อยคอยเบิ่งเฮ้ย
เห็นไหม
เห็นแกร็บบ่เฮ้ย เห็นแกร็บล่ะ อ๋อเซอร์อยู่ โอ้แกร็บนะยังแย่อยู่เฮ้ยบ่ถือเลย
คือซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาเอาแกร็บมา เอาไป เดี๋ยวเราแกร็บกันทุกคนเลยมันชื่อซ้ำ เจอไปเลย อ่ามือที่สองได้เลยไม่ชื่อซ้ำ โอเค เฮ้ยพี่เลิศซะเทนเฮ้ย ยังมากินเฮ้ยยังไม่เยอะ เลาะตะลิ่งตีนผู้ หาเสื้อกลับกัน พาสแอร์ลุยรอบนี้ โก้มือเด้ ก็ก็ก็ ลงแล้วมานี่ลงโห้ยเลย ลงรอบบอลมันมันมีหนำพูนะ กลับกันยังไม่ได้ไปเลยเนาะ ยังมาจากด่างเฮ้ยห้าหกด่างปะ ยังกลับหกด่างเจ็ดด่างแล้ว ทางลมเตะน้ำด้วยเออดีอ่ะ อันน่ะ เป็ดมันเป็ดหาบุกินเฮ้ย มันทางเม่นมาจากเนาะ เม่นมองมามอนได้เลยทีนี้ ทีนี้นะ ด้านเม่นจะหมดทีนี้ อืมบ่ถือบ่ถือ ผัดเลย เอฟ ไป ลุยต่อเข้ามานี่
คุยไปเลยชม
วานนี้จะถืออยู่ทุกคนเลยมื้อนี้บ่ถือนะมื้อนี้ พอไตรตื้มมื้อนี้ ด่างนี้เธอสแอร์ขึ้นไปขึ้นไปยามนะจากหมานหรือเปล่าเลยเธอคนลงมาก่อน สมอยได้ขึ้นไปได้ ยับ
ประมาณประมาณ
เหมือนฟอนที่แยกๆแล้วประจัก
ประมาณประมาณ
เอ้าเมื่อวานซ้ำ โอ้
ผ่านแล้ว
พออะไรตื้มแล้วอะ ยาฟอนอ้อมแล้วได้ แน่เป็นยาแอร์ฟอนอ้อมมาเนาะ
โอ้ ฮะอย่ามันต้องไป
ไป อันต่อไปทุกคนเลย รุ่นดังต่อไป อืมตัว
เออมาทอดให้ลุ้นนะก็เหมือน เดี๋ยวนะ
<laughs> อยู่เนอะได้ดังนี้นะเนาะ เขาเบิ่งดังนี้นะ ฟานนี่ชื่อกระจอนได้ดังนี้ได้ มือนี้จึงได้เลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยอยู่บ่เฮ้ย อยู่เนอะอุ้ม บ่ถือที่ปีวันนี้เคย ฮะบ่ถือเลย บ่ถือแล้วทุกคนมันนี้ก็ดิ มันใส่ถือแต่วันแล้วเลยนะ เออ โอ้ ถือแบบนั้นเฮ้ยปีเฮ้ย เฮ้ย ถือแบบนั้นเฮ้ย ตัวหน้าตัวใด ขึ้นยามอยู่เทิงนี่สองด่างทุกคนเลย อยู่เตอร์นะด่างหนึ่งนะบัตรซิเมอร์เดี๋ยวสิลงไปยามแบบนั้นนะ เอาขึ้นไปยามด่างเทิงนี่ก่อน เดี๋ยวเฮ้ย ฮะ ได้แห้งได้ เย็นน้ำเย็นโจ้ยใช่ กินน้ำบ่เฮ้ย กินบ่ ฮะ ใส่กินน้ำก่อนมันเนี่ย
อยู่ง่ายกินง่าย
น้ำน้ำอันนี้นะมันมันเป็นน้ำคือน้ำสร้างนะทุกคนเลยน้ำมาแต่ทำเนี่ย เห็นบ่ใส่เฮ็ดรถ บ่ แห้งเจ้าหนึ่งบ่เฮ้ย น้ำใสใส่ทุกคนเลย
มาทอดก้มกิน โอ๊ยหมกอยู่แล้ว ฮึ สิบเจ็ดหนึ่ง ยังอีกวะ อีกละ
สมมีจิ้วอยู่เฮ้ยซ้ำอันนั้นแหละ ซ้ำน้ำแบบ น้ำน้ำบริสุทธิ์เลยนะ
เพียว
น้ำเป็นว่าสะอาดบริสุทธิ์เดี๋ยวใช้แอร์นี่ นางท้ายนี่ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปยามพอเดียวนะ สองสองด่างอยู่ตัวหน้านี่ทุกคนเลย เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวลงลงด่างด่างด่างสุดท้ายนี่เฮ้ยแอร์เพิ่นลุ้นเอาด่างสุดท้ายด่างซิเมอร์นะถ้าเราจะขึ้นไปลุ้นด่างที่สอง สองด่างอยู่เทิงปุ่นนะ ไปเข้าลุ้นเดี๋ยวทุกคนเลย อยู่ไหนละ นี่ขึ้นไปตัวหน้านะ ด่างตัวหน้านี่นะเมื่อวานนี่ถือได้ ถือชื่อกระจอนมานี่ เบิ่งก่อน โอ้แปะหอนไม้จอดคือเก้าทุกคนเด้อบ่ถือซ้ำ อึ๊บ เอาไปเอา ผ่านยังเลยมันนี่ โอ้ บ่มายังเลยมันนี่เนี่ย อืม บ่มานบ่มาน ด่างนี้ถือซ้ำนะอยู่ในถ้ำพุ่นเฮาเสื้ออยู่ในถ้ำด่างนี้เนี่ย เดี๋ยวสิเข้าเอาก่อนนะ ยังด่างหนึ่งทุกคนเลย จุดเตอร์พุ่นนะ โอ้เขาบ่เอาภาษามาเลย เดี๋ยวเราจะเข้าเอาก่อนนะ บ่ถือซ้ำ อ่าทุกคนเลย บ่ถือเลยนะ เดี๋ยวไปยามเบิ่งด่างสุดท้ายนะเดี๋ยวเฮาแอร์เพิ่นยามด่างสุดท้ายนี่ กลับไปแหละ อ้าแอร์ไปแต่ยานแท้บ่หลอดกันดิ หลอดไว้เด้อเฮ้ย ไม้หักแล้วซ้ำนะ อันตรายเลยแอร์นี่นะ โอ้ไม้จะหักเลยนะ หักจะขาดแล้วทำมันยังมีจะเลิกลงซื้อ เฮ้ปลากระป๋องใช่ปะ เฮ้ย ด่านสุดท้ายเซอร์เซอร์เมื่อวานนี้เฮาเฮาหือแต่แลด่านลงลงมาเซอร์อยู่พี่เนี่ย เมื่อวานนี้ ไปลุ้นน้ำเดือดน้ำน้ำโซเอนะ เอ็ด อันสุดท้ายของโซเอมีความหวังอยู่บ่ได้เนาะ
เขาว่าเขาว่า
แต่เพยอยู่บ่ได้ เฮ้
เรียบร้อย
เห็นบ่ล่ะโอ้ฟอนต์ตึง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  ฟอนต์ไหมเน็ตอ่ะ
หรือ
เอา <laughs> โอ้สวยเฮ็ดคิดโตสวยเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเอามาได้ทำมือนะน่าสายสายสายมันเฮ้ยเอาดึงแล้วก็สายมันนะ
ได้
แล้วสายมันสิ ดึงมาได้ โอ้สายได้ชอบโตขึ้นแล้วสายมัน
มาทอดได้
เออ
มาทอด
หอนบ่
มาทอดแอร์อยู่โหยากไปนะ
ของตัวเองเนี่ยได้สิบตัววานนี้ยาววานนี้ก็ได้มานจะได้ วันนี้มาทอดมันนี้นะ ได้สามแต้มมันนี้ได้นกผมมันนี้นะ
ทอดประมาณ
มาถือทุกคนเลย
มาทอดคนประมาณ
ประมาณนี้เลยได้สิบแต้มเพื่อ
ทำไมได้
แมนว่าเสเนี่ย
เสร็จแล้ว
ไปทุกคนเลย มานี่กัน ไปที่พักเขานะเมื่อหาเก็บเครื่องเก็บของก่อนกลับบ้าน วันนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าหนูเขา ให้สิบตัวได้เท่าไหร่เฮ้ยได้ตัวนี้ได้สองเนาะ ตัวนั้นกับตัวเขาย่างเรียบร้อยแล้วตัวนั้นนะย่างแห้งทาเกลือเรียบร้อย อายุสิบตัวตัวนั้นนะ ถือว่ามาหรือรอบก้อนจะทำมากก็แล้วเนาะเขามา
ว่า
ด่านมันหางอะนะ
กิ่งแจงเฮ็ดหลายกว่า เม่นน่ะนะเพิ่นเออเอามาคือแต่ท้องเม่น
มาเม่นแล้ว อืมมาทอนก็ ห้าเต้ห้าแตนไปตามทางทุกคนเลย เฮ้ย ขอบคุณไทย โอ้ ยังมีคนอยู่ตัวทุกคน
พระเจ้าเหรอเด้
โอ้ เอาเลย โคตร
นางชอบวิวเหรอ
นังสมวิวนะ
ลงว่ามองอ่ะ
ปลาเขาง่ายก็มันลงแขน
ลงสอบบ่
โอ้หาแต่หาแต่ไปตามทางของไทยเอ้ย
ด้วยห้าแต่ห้าแปด สี่ห้าโท
<laughs> จนชอดเลย
ตึกไล่
สอง
ได้ไปสองไล่รอบนี้
ก็เขาได้น้อยแท้
มันพยายามพยายามไหวโพดมันเขาได้กินซ้ำนี่
กูล่ะ
ถือนกวันละ
กู้เลยนกกระทือเลย
นกเขาเรียกน้อยอะถือ
มาฮอดแล้วทุกคนเลย
เป็นยี่ห้า
ปลาบุไทยเพื่อนน่าจะเพื่อนนอนพี่ว่ามันนี้นะ
นะต้องเมื่อยังไม่เมื่อหรอ
เอาเหรอเท่ได้เมื่อละ
เมื่อวะ ฮะ
เท่เมื่อละ
เทศไปหานี่
อืม
จะเอาอะไรช่วย
เมื่อว่าวันนี้นะ
ขอบคุณ
อืมเมื่อได้
เนาะ
กูเคยเมื่อได้ไหมเนี่ย อาบน้ำก็ไว้นะ
แต่แต่
เดี๋ยวจะทาย
เก็บเครื่องเก็บของไว้เรียบร้อยแล้ว มากับสักพักจังเล็กน้อยที่แรกเลยว่ายังเมื่อแล้วโอ้สักพักก่อน อาบน้ำแล้วก็นอน นอนหากระตื่นนี่อันนี้ก็คือหนูเขานะ หนูเยอะ หนูก็ หนูหนูก็จ้อนหนูแดง หนูจะนั่นไม่ได้โค้ไว้ซ้ำ ไหนประเทศเมื่อว่าวันนี้นะ นอนพี่ปะ
นอนต่ออีก
บ่ได้บ่ได้เมื่อปะ
บ่
โอ้
นอนอีกคืนก็
เอานี่เก็บเครื่องก่อนนี่ กลับไปเลยนี่เฮ้ย
รอคือเมาเลยอ่ะ
เป็นเมาไปจ้ากว่าไทยอาบน้ำมากับย่าโอ้ยกุยเลยเฮ้ยหลุดเลย หลุดเลย
รู้ละ
เออหลุดเลยสแอร์มาได้หนูได้กระแตมาฟ้าได้มาได้เปล่าไทย
มามาก็
ไปมามือ
เมื่อน้ำหลัง นอนหายนี่
เปล่าไทยเพื่อนเมื่อนอนหายนี่ทุกคนเลย เดี๋ยวเอาเครื่องมาก่อนเถอะไป
ป้ายแบบนี้ทุกคน
เครื่องมาก่อนเปิดก้อนรถมาทอนนะ
ตบปะทอง
มอนเอามา มอนได้เอามาถุงนี่ก็ได้มาแล้วมาที่
บ่ว่านี้เอาทงออง <laughs> ตอนมาที่เฮาใส่ทงอองทุกคนเลยแล้วไผ่บะม่อนเอามือ
โอ้ พี่
ฮะ
รอเลยเฮ้ย
<laughs> กอยเรื่อง โอ้ยบะทอนให้ถาดแล้วทุกคน
เครื่องมันหีบเฮ้ย
โทรศัพท์จะเป็นเชื่อ
เอ้าหาดอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
โหเลย
เออก็อีแล้วเออ
บ่มันหาดเหมือนเธอส่งนี่แล้วเธอลงส่งนี้เนี่ย
เยอะเนาะอย่างเหรอ
เอาส่งเป่ามือไปเลยเฮ้ย
เอาพาเสื้อทางหน้าก็ได้ปะ
พาได้เลย
ไปทุกคนมานี่ กลับบ้าน
กลับบ้านกันทุกคนเลย
ค่ะสเอนี่ เต็มเป้งคือเก่า
เครื่องละเดียวนะเสยทางหน้าเพื่อนนะเบิ้งก็จนยกแปนๆทางหน้านะ เบิ้งกว่า เฮ้ยเราสามไปเซลเฮ้ยยันห่วงตัววะยันห่วงตัววะ
พอแล้วหอดบ้านรับแลแล้ว อุ้ยเธอเอามานอนเนาะ
เออ ถามกินเฮ้ย นี่ฟังเยอะเลย นอนลง
พอทอน เมาอันเม็นบ่อันประมอนยังบ่ยา
อืม พาเดี๋ยวจึงกินส้มก็ทุกคน แม่มาขามก็ เออ เมาเม่นยังมีเศร้าทุกคนปู้ ยังจะนอนอยู่ยันขับรถบ่ฮอดทุกคนเลย น่าฟังเลยพี่ครับพี่ฟังเงือกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟังง่ายเฮ้ยฮะ อืม อยู่ไปเลยฟาดโป้เลย
ไปทุกคน เดินทางต่อ
รถก็จะยกนางก้นก้นอยู่บ่เฮ้ย
รถก็ นักหลัง
เพิ่งหลายพอละ
ไปทุกคนเบิ่งโอ้ขวาเงิน โอเคนะวาทอน
ยก ยกหลอไปแล้วเนาะ เทียบหลังนะ
เอาตีนลง
เป็นโรคเลย
เยอะขยะมันยังรอ โอ้ยคน สัญญาสัญญาเลยประธาน มาประธานท้าไปแล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวว่าชมกัน
เป็นย้อนได้ป่ะนี้
ว้าได้ว่าเลยน้ำมันมืดใช่
หวาเด้อ
เพื่อนมาส่งเฮ้ยอยู่ไกลกันเด้อ
เบิ่งด้วย ไปมากก็ใส่แล้วได้ป่ะ
ซื้อแล้ว ว้าได้หมดใบไปแล้วเนาะ
เห็นย้อนไปเลยสะ
มันยังหลายอยู่หลายอยู่ ห้าสิบแปดป่ะ
โอ้รถประทอน
ไหวแล้วบ่
ซอยแล้ว
ไป ประเทศมันฮ้อนนะ ไปให้ปะ
ไปทุกคนติดได้แล้ว
ต้องเป็นไปได้บ่
เป็นอันนั้นเขาเทศมันคนแล้ว
ตักทอดไม่ต้องกลัวบ่
ระดับบางทอนแล้วแค่นี้จิ๊บเลย
มาทอนมาทอนสิ้นแล้ว <laughs> รถมาทอนสิ้นแล้ว
ดับดับ
มันหอน
อ่า เอาวาดแล้ว
ไว้ได้เลย
อืม
ไปกับ จะปักโอ
คือกับ้
เอาใส่บัตรฉีดก่อนเลยฮอตแล้ว
ฮอลเดอร์ว่ะ ฮัน
เอาบ้านเขาได้บัตร
ฮอลเดอร์ฮันต่ำตะกอด
ไปนะพอได้
เออไปแล้ว
ใส่บัตรฉีดได้
เออใส่ภาษี ในวงเล็บบอด
มากันไปแล้ว
โอ้รถบอดนี่ย่าบอดเถิดเยอะวะ
ได้เลยมาอยู่หอดเลย มีหอดเลยนี่
ได้ดูผ่านว่า
อ่ากันแล้ว
โอ
กันแฟนอะไร
้ยผ่านบ้านแล้วก็จะฮอดเถิดเนาะ
เอา มีของดาวเลย
เล็กน้อยนะ จันหมด โอ้ฮอดเถิดนะวันนี้ โอ้ขึ้น เชื่องเชื่องไอ้เชื่องพอแล้วพอแล้ว
ดีแล้ว
เอาก็รถวิไลแล้ว โอ้มาเถิดแล้วรถบอด
ลอง
โอ้ แล้วโอ้สิเด้อแล้วล่ะ
ตอนนี้มาพันดีมาพันดีๆอย่างนี้จะได้
โอ้เรียบร้อยแล้วพวก
เอา เอามาซื้อพี่ดีนะ
ฮะก็เลยมาอยู่นอนอยู่เฮือนนี่เมื่อกี้นี่นะ
มาสิ
ให้ส้มเรียบร้อย
ซอยได้แบ่งแบ่งให้ใส่แอกกับขานึง
พอ
โอ้ต่อ
เมื่อมันพัดนั่นแม่แม่เมาเม็ดนี่บ่แห้ง
อุ้ย
อย่าบอกที่ผมเมาอยู่ในเดียว
เธอ เธอนี่กับเรื่องนะ ที่สองสามตอนนี่กัน
มาบ่
จิว่าได้บ่ได้ฮัลโหลฮัลไหลมาทางวะ
หายากเล็บก็เลย
หาอะไรอยู่พี่เลย
ชอบขี้เท่ดิ
มาฮอดแล้วใส่เพื่อที่ทอดอัน อันของแห้งเขาก่อนทุกคนเลย
วัตถุดิบจากป่า
วัตถุดิบ วัตถุดิบจากป่าป่าได้เหรอในป่าเฮ้ย
จากป่า
โอ
เอาห้นูเอาหนูเมื่อไม่เท่าวันเมาแล้ว
โอ้ยแล้วบะทอดก็เมาลึกเลย
บ่ทอดหาไล่เธอไปทำเมาไว้แล้ว
จะเบื่อไม่เท่าทั้งอ้อมเลย อันนี้เนี่ยกระจ้อนนะโหแหลมๆเลยเนาะ
ป่า
อืมมันมันนี่นะคะ
กระจอนนี่กระจอนนี่กระจอนอะไรกระจอนได้สี่ตัว
กระจ้อนเฉยผมเมาปะเนาะ
บ่เมา
บ่เมา จ้างกุยประพีนี้ก็ดิ
อันนี้เนี่ยหนูอันที่เรียกว่าน้อย
เมาก็เดี๋ยวเบิ่งค่อยเบิ่งเสร็จมานี้นะ
น้อยหนูเหรอวันนี้นะ
หนูหนตื่น
หืม
หนูหนตื่นหนูหนแข็ง
มันคือหนู
มาทุกคนเลยนี่
นี่ทุกคนนี่
นี่ พี่สะใภ้เอามาเฮ้อสะเอกก็มากินอันนี้ดิ
มากอะไร
บอกกินเยอะเฮ้ยลดความโอนแน
อืม โตนะเฮ้ย่โตกี่ย
อืมทุกคนได้ไหม เอาเข้าตู้พี่เฮ้ย
อิ่มแล้วที่เขา
เข้าก็ฮ้อนกินก็ฮ้อน
เปิดเครื่องเครื่อง
มากันบอย
มันกินอิ่มนะ
ฮะ
เบ้เฮ้ยไปซะ
มาเฮ้ย
เอาป้อนเลยเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้
ยังมันลึกเลยนะ
ป้อนว่ะ
ยเอาป้อนเลย
บะม่อนเอิญไม่ป้อนละ
ป้อนเลยเฮ้ย
ดูแต่มุ้งพวก
อืม
ดูเลย
มันเมาเม็ดแล้วมันจะมองเลย
เมามินเลย
ลูกกินมาได้
กับ กับเพื่อนกินหอมไปนี่
โอ้ยยากระดักกระโดดเลยนะเฮ้ยมาพี่
อ่า
เอาได้มาเพิ่มแล้วเป็นเรื่องนั้นแล้วมั้ง
ไหนผ่านเลยเนาะมันผ่านแอบไม่
ผมคือเดี๋ยวพลาดเลยเนาะ
เดี๋ยวถือในบ้านหมดเลย
เรื่องถึงไอเมนเนาะ
ไปเชน่าไหมฮะนะ
เดี๋ยวคลิปนี้สิได้ปิดไปจะมีก่อนมาฮอตเทอร์ฮอตซานเลย ยัง เมานะทุกคนเมาเม่นอยู่
เมนโบมอนนะ
เมาเม่นมามอนเอาโตเมาแล้วนี่นะ จนคูค้นเมานะ เดี๋ยวคลิปนี้สิปิดไปจะมีก่อน
โอ้นะ
ก่อนอื่นก็สิขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามเป็นใจให้นะพอการในคลิปต่อไป สบายดี
สบายดี